ตลาดต้องชม ตลาดน้ำวัดตะเคียน ภายในตลาดน้ำวัดตะเคียน มีสินค้ามากมายหลากหลายชนิดให้เลือกสรร ทั้งผัก ผลไม้ มะพร้าวเผา ขนมไทย ของย่านนนทบุรี ผลไม้ตามฤดูกาลที่ส่งตรงจากสวนให้นักท่องเที่ยวได้ลองลิ้ม จึงรับประกันได้ว่า สด สะอาด ราคาไม่แพง และยังมีเป็ดพะโล้ที่ขึ้นชื่อลือชาของลำน้ำย่านบางบัวทอง ก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณที่เน้นเครื่องเคราแบบถึงรสถึงเครื่อง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกหลายอย่าง เช่น การล่องเรือชมสองฝั่งคลองบางคูเวียง และคลองบางราวนก ชมวิถีชีวิตของชาวสวนริมคลองที่ยังรักษาเอกลักษณ์วิถีชีวิตของชาวคลองสองฝั่งน้ำบางคูเวียง ชมบ้านเรือนไทยโบราณและธรรมชาติอันงามตา โดยสถานที่ตั้งตลาดน้ำวัดตะเคียน อยู่บริเวณคลองวังตะเคียน ตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกรวย ไม่ไกลจากถนนตลิ่งชัน สุพรรณบุรี เลี้ยวมุ่งเข้าสะพานพระรามห้า ประมาณ ห้าร้อย เมตร จะเห็นทางเข้าอยู่ซ้ายมือ ไปตามทางอีกไม่ไกล ตลาดน้ำแห่งนี้ก็จะอยู่ข้างหน้าคุณแล้ว เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ตลาดน้ำวัดตะเคียน เป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบเจ็ด แห่งของตลาดต้องชม ที่เกิดขึ้นภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้พัฒนายกระดับตลาดเพื่อจำหน่ายสินค้าเกษตรกรชุมชน สินค้าหัตถกรรมในท้องถิ่น สินค้าโอท็อป สินค้าอุปโภค บริโภคของชุมชน ช่วยกระจายรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ส่งเสริมเอกลักษณ์พาณิชย์ และรักษาอัตลักษณ์ชุมชน รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วย ตลาดต้องชม เอกลักษณ์พาณิชย์ อัตลักษณ์ของชุมชน